สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของเรานะคนค้นจีนนะช่องนี้ก็จะเต็มไปด้วยการตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนคนจีนประเทศจีนนะแล้วพาทุกคนไปหาคำตอบด้วยกันนะคะเอาล่ะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันเอ่ยนะวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อทำไมการแต่งงานถึงสำคัญมากสำหรับคนจีนนะคะหลายคนอาจจะคิดว่าการแต่งงานมันเป็นเรื่องของคนสองคนในบางประเทศนะแต่สำหรับประเทศจีนนั้นนะมันเป็นเรื่องของคนสองคนหรือเปล่า หรือมันมีที่มาอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปค้นหาคำตอบด้วยกัน แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวดีๆนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับข่าวสารที่เป็นประโยชน์มากมายสำหรับทุกคน โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ การแต่งงานทำไมมันถึงสำคัญมากสำหรับคนจีน หลายคนอาจจะรู้บอกโอ้ทำไมต้องมาพูดเรื่องนี้ ฉันก็รู้มาตั้งนานแล้วนะคนจีนให้ความสำคัญกับลูกชาย การแต่งงานลูกสาวก็เหมือนส้วมหน้าบ้านนะคะสมัยก่อนหรือไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังพูดลักษณะแบบนี้อยู่ไหมนะคะแล้วถ้ามีคำถามที่ว่าแล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้การแต่งงานยังสำคัญกับคนจีนอยู่ไหมอยากจะบอกว่ายังสำคัญอยู่นะคะแล้วก็ยังคงสำคัญมากด้วยนะเพราะอะไร หลังจากที่เราได้คลุกคลีอยู่กับคนจีนนะอยู่ในประเทศจีนได้รู้จักวัฒนธรรมจีนนะคะแล้วก็ได้มีการสอบถามเพื่อนๆบ้างนะคะก็เป็นลักษณะที่ว่าการแต่งงานมันไม่ใช่แค่การสืบทอดทายาทนะแต่มันเป็นถึงการแสดงถึงความกตัญญูด้วยพ่อแม่บางคนมองว่าคุณไม่แต่งงาน คุณคือลูกที่อกตัญญูบางครอบครัวก็ถึงขั้นคิดในลักษณะแบบนี้ด้วยซ้ำนะคะแล้วก็การแต่งงานถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ คุณถึงวัยที่ต้องแต่งงานแล้วอะแล้วคุณไม่แต่งงาน คุณไม่คิดที่จะอยากมีครอบครัว คุณไม่คิดที่จะมีทายาทสืบสกุลนี่เป็นปัญหาหนักมากสำหรับวัยรุ่นหนุ่มสาวในปัจจุบันใช่ไหมคะเพราะเราก็ทราบกันดีว่าการซื้อบ้านการเลี้ยงลูกหนึ่งคนเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่าย บวกกับเศรษฐกิจในตอนนี้ บวกกับอัตราการเกิดในประเทศจีนในปัจจุบันก็ลดน้อยลงนะแล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็เริ่มส่งเสริมให้วัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยพยายามที่จะมีลูกให้มากขึ้นนะคะและพ่อแม่ของเขาก็ต้องผลักดันให้เขามีลูกถึงขั้นบางครอบครัวนะคะบอกว่าเนี่ยถ้าเธอไม่แต่งงานนะเธอก็ไม่ต้องมาเป็นพ่อลูกเป็นแม่ลูกกับฉันอีกเลย ถึงขั้นขนาดนี้กันเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยการแต่งงานถือว่าสำคัญมาก แล้วเราไม่แต่งงานได้ไหมที่จีน ก็ลำบากนะถ้าเราไม่แต่งงานนะเพราะฉะนั้นแล้วการแต่งงานเนี่ยมันมีที่มาอย่างไรทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้สำหรับคนจีนนะคะเราต้องย้อนกลับไปในตั้งแต่สมัยโบราณนะคะหลายร้อยปีที่ผ่านมาการปลูกฝังเรื่องการแต่งงานมีครอบครัวเนี่ยตั้งแต่สมัยขงจื้อนะตั้งแต่สมัยโอ้โหกษัตริย์นะคะหลายๆราชวงศ์นะก็ปลูกฝังมาว่าเราต้องมีการสืบทอดทายาทปัจจุบันคนที่ไม่มีครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่แปลกอายุ30กว่าแล้วไม่แต่งงาน ก็จะแบบแปลกอะทำไมยังไม่แต่งงานอะเกิดอะไรขึ้นกับคุณใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องแปลกมากนะสำหรับคนจีนนะเพราะฉะนั้นหากเราเป็นคนหนึ่งที่เราต้องไปแต่งงานกับคนจีนนะคะเราก็อาจจะต้องทำความเข้าใจนะและมันก็มีหลากหลายในกรณีนะคะที่ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าคนจีนนะผู้ชายจีนก็เริ่มไปหาภรรยาที่เป็นชาวไทยนะคะชาวเวียดนามลาวกัมพูชามากขึ้นนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าการแต่งงานที่จีนมันไม่ใช่แค่เรื่องของการแต่งงานใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าภาษาจีนเขาเรียกว่า要求很高คือผู้หญิงจีนเนื่องจากว่ามีน้อยมากกว่าผู้ชายนะแล้วในอัตราส่วนที่น้อยกว่าเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรได้มากกว่าเพราะว่าผู้ชายเยอะเขาสามารถเลือกได้เพราะฉะนั้นความกดดันก็จะมาตกอยู่ที่ผู้ชายจีนว่า วันนี้เขามีบ้านหรือยังมีรถหรือยังมีการงานที่มั่นคงหรือยังถ้าผู้ชายจีนนะหนุ่มๆจีนนะยังไม่มีบ้านยังไม่มีรถนะการงานก็ยังไม่มั่นคงเชื่อหรือไม่ว่าเขาจะหาแฟนหรือหาภรรยายากมาก แล้วเขาทำยังไงนะคะเพราะว่า คุณต้องแต่งงานอะพ่อแม่คุณก็ไม่พอใจถ้าคุณไม่แต่งงานคุณคือลูกอกตัญญูคุณต้องทำยังไงคุณก็ต้องไปหา ภรรยาที่เป็นชาวต่างชาติเพื่อที่จะแต่งงานมีทายาทนะสืบสกุล และเท่านั้นยังไม่เพียงพอนะคะมันก็ยังมีในกรณีนี้อีกนะก็คือเมื่อเวลาคุณแต่งงานเข้าไปแล้วนะ ในบางพื้นที่นะน่าจะเป็นในส่วนของทางใต้ของจีนนะเขาก็คาดหวังว่าให้คุณมีลูกชายนะเพราะว่ามณฑลที่อยู่ทางใต้ของจีนเนี่ยมักจะทำธุรกิจค้าขาย การมีลูกชายก็จะได้มอบธุรกิจนี้ให้ลูกชายเป็นคนแบบสืบธุรกิจต่อไปใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณมีลูกสาวลูกสาวก็ต้องแต่งงานแต่งออกไปก็จะไม่มีใครแบบดูแลธุรกิจกิจการของที่บ้านเพราะฉะนั้น ในบางกรณีถ้าคุณคลอดลูกสาว คนที่หนึ่งเป็นลูกสาวคนที่สองก็ยังเป็นลูกสาวอีกคนที่สามก็เป็นลูกสาวอีกคุณก็ต้องบางที่นะคะถ้าแบบอันนี้ก็คือ แล้วแต่พื้นที่นะคือคุณอาจจะต้องคลอดลูกจนกว่าคุณจะได้ลูกชาย เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคุณจะต้องคลอดลูกจนกว่าคุณจะได้ลูกชายนะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ คือมันก็จะกลายเป็นว่ามันไม่สมบูรณ์สมัยก่อนเนี่ยลูกชายใช่ไหมคะถือว่าสำคัญมากสำหรับคนจีนเพราะว่ามีการกราบไหว้ต่างๆจะมีเฉพาะลูกชายเท่านั้นที่สามารถขึ้นไปไหว้บรรพบุรุษได้ลูกสาวไม่สามารถขึ้นไปไหว้ได้ เพราะฉะนั้นคุณนึกสภาพอะในหมู่บ้านหนึ่งอะเขามีลูกชายกันอะแล้วครอบครัวของคุณเนี่ย ไม่มีลูกชายมีแต่ลูกสาว แล้วพอถึงเวลาช่วงที่มันต้องไหว้เป็นกิจกรรม ที่เกี่ยวกับการไหว้บรรพบุรุษอะแล้ว คุณไม่มีลูกชายขึ้นมาไหว้มันก็เป็นความรู้สึกว่าเอ้ยฉันเสียหน้าทำไมครอบครัวฉันไม่มีลูกชาย แล้วบางครอบครัวนะในสมัยก่อนนะแต่ไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าก็ถึงขั้นมีการซื้อขายอันนี้คือได้ยินมานะคะจากเพื่อนเล่าให้ฟังนะคะว่าก็มีการขายลูกชายกันบ้างนะหรือการรับเลี้ยงลูกบุญธรรมที่เป็นผู้ชายเพื่อให้ในตระกูลนั้นนะมีลูกชาย นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ คนจีนให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะมีลักษณะนี้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นฟังเรื่องนี้แล้วคุณก็จะเห็นว่าเป็นไงคะการแต่งงานกับคนจีนการแต่งงานกับ หนุ่มๆจีนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่การที่หนุ่มๆจีนน่ะจะมาหา ภรรยานะจะแต่งงานก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่ามีการแต่งงานกับชาวต่างชาติมากขึ้นนะอันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปนะคะก็เป็นสิ่งที่เราได้รับรู้ไว้ถ้าใครอยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน สำหรับเรื่องการแต่งงานเราก็เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ